สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการลุมพินีวิลล์นครอินทร์ริเวอร์ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดขวัญค่ะอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมในใจของโบเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆ เงียบสงบค่ะ และที่สำคัญเลยห้องที่เราพาไปชมกันนี้ห้องนี้นะคะ อยู่สูงเลยค่ะ ชั้น ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องบรรยากาศเลยดีแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ พูดถึงที่นี่ก่อนดีกว่า เพราะว่าที่นี่นะคะเขาโดดเด่นในเรื่องของทำเลด้วยค่ะ เพราะว่าทำเลที่นี่อยู่ใกล้กับแยกติวานนท์นะคะ อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สถานีแยกติวานนท์เลยค่ะ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์หรือว่าจะอยู่ใกล้นะคะกับบิ๊กซีติวานนท์อีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องจะสวยและก็น่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องกันแล้วนะคะ ห้องนี้ค่ะจะอยู่ที่อาคาร B ชั้น ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นห้องชุดนะคะ จะมี หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องนอนค่ะ และก็ หนึ่ง ห้องน้ำพร้อมกับระเบียงห้องด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ห้องที่นี่นะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับมุมนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีโซฟานะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวี มีทีวีไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องสภาพมือสองแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ให้แบบครบๆเลยค่ะถัดมานะคะจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องครัวค่ะ ครัวที่นี่นะคะเขาจะมีโต๊ะนะคะ เอาไว้รับประทานอาหารค่ะ มีเก้าอี้ให้ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศด้านในให้หนึ่งตัวค่ะ ส่วนถัดมาค่ะ เป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนที่นี่นะคะ ห้องนอนจะมีเตียงไว้ให้อยู่แล้วด้วยค่ะ เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตด้วยกันค่ะ มีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยเลย แต่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมห้องนี้ที่บอกว่าน่าอยู่มากๆเลย เพราะว่าเขาอยู่ชั้น ยี่สิบห้า เดี๋ยวไปดูวิวด้านนอกกันดีกว่าค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมลุมพินีวิลล์นครอินทร์ริเวอร์วิว โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ขับตรงไปบนถนนรัตนาธิเบศร์ประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนนครอินทร์ขับตรงต่อไปอีกประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับตรงต่อไปอีก หกร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
และที่นี่ค่ะคุณผู้ชมกับโครงการลุมพินีวิลล์นครอินทร์ริเวอร์ค่ะ ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ วันนี้ที่พามาชมกันค่ะ ห้องนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้ หรือว่าเข้ามาชมสถานที่จริงได้เลยค่ะ นัดหมายกับเราได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีบริการใจดีให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ